ยังมาพูดมากพร่ำเพรื่ออีกอยากจะย้ายใช่ไหมย้ายไปเลยจะย้ายประเทศไหนก็ย้ายไปเลยจะบินไปไหนก็บินไปเลยดูดูดูยังมามีหน้ามายืนเถียงเราอีกเถียงเราอีก อยากจะให้ลาออกใช่ไหม อยากจะให้ลาออกมากใช่ไหมบอกแล้วว่าไม่ลาออก ใครอยากย้ายประเทศก็ย้ายไปเลยใครอยากย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ย้ายไปเลยถ้ามีปัญญาย้ายย้ายไปเลยไม่ลาออก
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to Tukta 101 Channel. Enjoy! สวัสดีครับครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta 101 Channel นะคะก็คือเก่าค่ะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะกับช่อง Tukta 101 Channel หรือว่าแม่บ้านในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กับ Tukta มีเรื่องมานำเสนอเด้อค่ะเด้อก็คือเป็นเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าซีเรียสแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะก็คือ Tukta นี่โมโหหลายพ่อแม่พี่น้องโมโหหลายอันก็เลยว่าให้ พวกชั้นสูงเนาะค่ะเนาะคือแบบเว้าอยู่หันล่ะพ่อแม่พี่น้องเว้าพร่ำเพรื่อเว้าน่าเบื่อเขาเจ้าว่าพูดพร่ำเพรื่อพูดน่าเบื่อจะทำก็ไม่ทำจะไปก็ไม่ไปจะย้ายก็ไม่ย้ายอันนี้ก็เข้าในประเด็นที่บอกว่าย้ายโยกสายสะโพกนะคะหรือว่าย้ายประเทศกันเถอะเนาะเว้าอยู่หันล่ะพ่อแม่พี่น้องขี้คุยเนาะขี้คุยขี้โม้พ่อแม่พี่น้อง อยากย้ายก็ย้ายไปสิย้ายไปเลยจะย้ายไปอยู่ประเทศไหนก็ย้ายไปเลยพูดอยู่นั่นแหละมาเป็นปีแล้วไม่เห็นย้ายสักทีเนาะข่อยก็ศูนย์ศูนย์พ่อแม่พี่น้องอัน พวกชั้นสูงมื้อนี้เนาะว้าวอยู่หันละมีเงินมีคำคุณก็ย้ายไปซะแม่ย้ายไปอันสิไปเฮ็ดสิไปย้ายไปประเทศใดก็ย้ายไปสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าสิย้ายไปเที่ยวก็ย้ายไป แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ย้ายไปแล้ว หวังว่าพวกคุณคงจะไม่ย้ายกลับมาเสริมจมูกเสริมดั้งเสริมหน้าตาหรือเสริมความงามหรือว่าเสริมความหล่อนะคะ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแมนบัวเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ Tukta กะอยู่เป็นกลางๆเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามีความรู้สึกว่าโมโหก็เลยด่าไล่ไปเลยนะคะก็เลยบอกว่า พวกคุณจะย้ายไปไหนก็ย้ายไปเลย มาพูดอยู่นั่นแหละพร่ำเพรื่อเนาะเมื่อกี้ Tukta ก็บอกด่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะมาที่นี่ พวกชั้นสูง ปากดีพ่อพี่น้องปากดี ปากดีแท้ๆมาด่ามาเถียงเฮาแยบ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 เนาะค่ะเนาะ พวกชั้นสูงเขาปากดีมากๆเลยเขามาด่าเนาะเขาก็มาด่า Tukta กลับว่า อะไรเนี่ย ใคร เลือกคุณให้มาเป็นเจ้านาย ใครเลือกคุณให้มาเป็นเจ้านายช่องนี้ว่าสั่นว่าเอา Tukta เลยว่าเอาแม่นหยัง ถามทำไม ช่องของฉันเอง ฉันเลือกฉันมาเองไม่มีใครเลือกฉันหรอกฉันเลือกฉันมาเองทำไมเหรอช่องของฉันอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เลยถาม Tukta กลับมาว่า คุณเลือกตัวคุณมาทำช่องใน YouTube ของคุณเองเนี่ยกี่ปีแล้วว่าสั่นว่าช่อง YouTube คุณน่ะเติบโตดีไหมอะไรเงี้ยเติบโตไหมมีคนเข้ามาดูไหมว่าสั่นอ้าวอะละพูดอะไรเนี่ยพวกคุณพูดอะไรเนี่ย Tukta เลยว่าไปยังสีเนาะเอาเขาบอกว่าก็ถามไงก็ถามไงแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเนี่ยกี่ปีแล้วช่องคุณน่ะมันดังไหมมีคนเข้ามาดูไหมคุณพัฒนาช่องคุณไหมไปดูช่องอื่นๆสิเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วช่องคุณยังอยู่ที่เดิมเลยยิ่งแย่ลงบะสันอ้าวปากดีปากดีหาเรื่องพ่อแม่พี่น้องหาเรื่องเนาะค่ะเนาะ Tukta เลยว่าอันถ้าพวกคุณไม่ชอบฉันถ้าพวกคุณไม่ชอบฉันไปสิย้ายไปเลยพวกคุณจะย้ายไปไหนก็ย้ายไปมีปีกบินไม่ใช่เหรอมีปีกบินก็บินไปสิมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินก็บินไปสิ Tukta เลยว่าจังสี่เนาะพวกเขาบอกว่าอันก็ไม่อยากจะย้ายหรอกว่าสั่นเบื่อช่องนี้ว่าสั่นอ๋อเบิ่งเลยสร้างข่อยหลายเบิ่งเลยพ่อพี่น้องข่อยมาเป็นผู้นำในช่องนี้ข่อยมาเป็นผู้นำในช่อง YouTube นี่เขาบ่มักข่อยหลาย <laughs> เนาะอันเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะย้ายหรอกว่าสั่นแต่ว่าเขาเห็นช่อง YouTube Tukta เนี่ยไม่เติบโตสักทีเนาะก็คือแบบไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูไม่ค่อยมีคนสนับสนุนไม่มีอะไรพัฒนาอะไรเงี้ยเจ้าของช่องก็เหมือนกับว่าอย่าพูดถึงความรู้เลยเนาะบางครั้งความรู้มันก็ไม่ได้ช่วยให้คนดีขึ้นเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าช่อง Tukta เนี่ยไม่ค่อยพัฒนาเลยไม่มีคนเข้ามาดูอ้าวพวกคุณไม่อยากดูก็ไปดูช่องอื่นสิเนาะ Tukta ก็เลยบอกว่าอย่างนี้จะให้พัฒนาอะไรยังไงพวกคุณก็ไปพัฒนาของพวกคุณเองสิเกี่ยวอะไรกับ Tukta ล่ะโอ้เนาะไม่อยากดูช่องเราก็ไปดูช่องอื่นสิเนาะไม่อยากจะมาช่วยเราพัฒนาช่องเราโน่นไปเลยไปช่วยช่องอื่นพัฒนาเลยอันนี้บ่ได้ปากดีเด้อค่ะบ่ได้ปากดีแต่ว่าเว้าถึงรวมๆเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ Tukta ก็เลยสูนหลายก็เลยไล่เลยค่ะไล่พวกชั้นสูงหมู่นี่เนาะโอ้มาหาเรื่องหาราวกันเนาะไปเลยไปไปสิย้ายไปไสก็ย้ายไปเลยพวกเจ้านี่ เออ แย่เนาะแย่แย่อีหลีเนาะอันมาว่าเฮาว่าเฮาอันเป็นผู้นำช่อง YouTube เจ้าของได้จังใดมา manager ช่อง YouTube เจ้าของได้จังใดบ่มีการพัฒนาบ่มีหยังเฮ็ดมาหลายปีแล้วก็คือเก่าอยู่ว่าซั่นโอ้ยเนาะเป็นตาหน่ายเนาะเพิ่นว่า อันว่าอัน FC สิเขามาเบิ่งนี่ก็เบื่อหน่ายคักแล้วว่าซั่นโอ้ยอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะเนาะก็ขออันโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักสิให้ว่าจังใดเนาะอันยังว่าด่ามาด่ากลับนะด่ามาคุณด่าอะไร คุณด่าอะไร Tukta มา Tukta ก็จะด่ากลับนะ ฉันเป็นผู้นำช่องฉันเองฉันเลือกตัวฉันเองเลือกที่จะทำ YouTube เอง คุณจะเดือดร้อนอะไรนักหนาฮะ คุณจะเดือดร้อนอะไรนักหนาโน่นไปทำมาหากิน ช่วงนี้โควิดก็เยอะอยู่แล้วจะมา อะไรให้เครียดกันนักหนาเนี่ยฮะ ไปตั้งใจทำมาหากิน จะได้มีเงินมีทองจะได้มีรายใช้ ทุกวันนี้มันเครียดไม่พอกันหรือไงฮะอะไรประมาณนี้ Tukta ก็เลยว่าไปเนาะ พวกกลุ่มใหญ่เนาะพวกกลุ่มชั้นสูงเนาะเขาก็เลยไม่ชอบ Tukta เนาะ เขาก็เลยแบบว่าเถียงพ่อแม่พี่น้องเถียงได้เถียงดีเดี๋ยว Tukta เสียไปฟังเสียงเขาเถียงน้ำตุก เสียงเขาเถียง Tukta น้ำเด้อค่ะเด้อเบิ่งในฟังเสียงที่เขาเถียง Tukta แล้ว ได้ความว่าจังใดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ Tukta ฟังนำเด้อค่ะว่าเขาฝากบอกพวกกูเจ้ามาบอก Tukta ว่าจังใดแน่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยว Tukta ก็สิพวกเจ้าไปฟังฝ่ายนั้นนำว่าเขาบอกว่าจังใดเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะไปรับฟังพวกนั้นเว้ากันเด้อเลยค่ะแต่อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมว่าได้ความว่าจังใดแล้วเขียนคอมเมนต์ให้ Tukta ในเด้อค่ะ Tukta สิได้เอาคอมเมนต์มาอ่านในคลิปหน้าเนาะถ้าเกิดว่าคอมเมนต์บ่มี Tukta ก็บ่ได้อ่านในคลิปหน้าเอาเป็นว่า คลิปนี้ Tukta ก็ขอลาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอย่าฟ้าวไป เดี๋ยวอย่าฟ้าวนี้ให้ไปฟังความฝากนั่นก่อนจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tukta นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ อ้าว